ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษที่เคารพ เราภูมิใจเสนอการแสดงที่วิเศษน่าชื่นชมที่สุด จากหนูนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุด เป็นที่ชื่นชอบที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วเรนเจอร์นะคะ วันนี้เรามาติดตามกันต่อค่ะว่าเรื่องราวของหนูหริ่งจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนที่แล้วค่ะหนูหริ่งสูญเสียคุณตาไปนะคะ แล้วก็เสียใจมากๆเลย วันนี้ค่ะเราต้องให้กำลังใจหนูหริ่งกันเยอะๆนะคะ ให้เขาสามารถผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ และตอนนี้นะคะไปชมกันเลยกับตอนที่มีชื่อว่ากิ่งไม้เล็กๆ จากตอไม้ใหญ่ไปติดตามกันค่ะ
เมื่อคุณตาของหนูหริ่งกำลังจะจากไปทำให้หนูหริ่งไม่สามารถทำใจได้ ถึงกับไปอธิษฐานขอจากดวงดาว จนนางฟ้าหนูจี๊ดปรากฏตัวออกมา และเสกให้มีหนูเบิ้มนักเต้นรำมาเป็นคำตอบของคำถาม ว่าทำไมคุณตาต้องตาย หากเกิดมาแล้วต้องตาย จะเกิดมาทำไม เพื่อให้หนูหริ่งเข้าใจและยอมรับมากขึ้น แต่หนูหริ่งจะยอมรับได้หรือไม่ ลุ้นกันต่อไปจ้า
โอ้ย ไม่ ไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้จ้ะ หนูอธิษฐานขออย่างอื่นเถอะนะ
หนูไม่มีอย่างอื่นที่จะขอ ทำไมคุณตาถึงอยู่กับหนูต่อไปไม่ได้ ทำไมคุณตาจะต้องตายด้วย แล้วอย่างนี้จะเกิดมาทำไมคะ ในเมื่อสุดท้ายแล้วก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดี
ฉันถือว่า นี่คือคำอธิษฐานของหนู ถึงแม้จะไม่ใช่คำอธิษฐานแบบขอปุ๊บหนึ่งสองได้ปั๊บ แต่ก็เป็นแบบคิดปิ้งสามสี่แล้วเธอก็จะเข้าใจปั้ง คำอธิษฐานของหนูกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โชคดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ แล้วเรื่องคุณตาล่ะคะ คุณตาของหนู เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน
ลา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 โอ้เดี๋ยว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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนขอฉันพักหน่อยอ้วนก็เงี้ยไม่ค่อยได้ออกกำลัง โอ้ยหัวใจฉันเต้นโครมครามโครมครามไปจังหวะเลยอ่ะ มองซ้าย มองขวา ฉันไม่เห็นเขาแล้วและก็ไม่ได้ยินเสียงเขาด้วยเราคงหนีพ้นแล้วล่ะโอ้ใจโย โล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  แล้วที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยที่ไหนคือที่นี่ในโลกอันชุลมุนวุ่นวายแห่งนี้
เออขอขอโทษนะคะ หนูหนีออกจากบ้านพวกคุณกำลังหนีเหมือนกันเหรอคะ หนูเสียใจเพราะคุณตา คุณตาของหนูกำลัง กำลัง
ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษที่เคารพ เราภูมิใจเสนอการแสดงที่วิเศษน่าชื่นชมที่สุดจากหนูนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุด เป็นที่ชื่นชอบที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ โอ้โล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 โอ้ย หยุดหยุดก่อนเอาแสงลงด้วย เขามาใกล้แล้ว กำลังจะมาถึง ซ่อน ฉันต้องหาที่ซ่อน เขาจะพบฉันไม่ได้
ใครใครกันคะใครกำลังมาที่นี่ ถ้าหนูเบิ้มนักเต้นรำถูกจับได้หนูเบิ้มนักเต้นรำจะตายเหรอคะ
เขาอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ฉันได้ยินเสียง
หนูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยค่ะ
มีเพียงฉันคนเดียวที่ได้ยินเท่านั้น มีเพียงฉันคนเดียวที่เห็นเขา เขามาเพื่อล่าฉัน
ถ้าอย่างนั้นหนูจะช่วยหนูเบิ้มนักเต้นรำเอง
งั้นมาทางนี้ บอกบอกให้เขาไปซะ
ไหนคะหนูไม่เห็นเขาเลยค่ะเขาอยู่ที่ไหน
นั่นไง
ขอโทษนะคะคือที่นี่เป็นที่ส่วนตัวของหนูคุณต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ค่ะ เขาไปหรือยังอะ
ยังยังยัง
เราไม่มีเวลามาเล่นเกมอะไรกันอีก ฉันจะนำทางเธอไปยังเวทีใหญ่
ไม่ผมไม่มีทางไปกับคุณหรอกผมจะต่อสู้
สู้กับใครคะหนูจะช่วยด้วยค่ะ
ฉันสู้มาตลอดชีวิต ต่อสู้จนมาถึงจุดนี้และจะก้าวต่อไปให้ถึงที่สุด
เวลานี่แหละถึงที่สุดแล้ว
ไม่ ยังไม่ถึงที่สุด สำหรับฉัน ยั ง
วันนี้เป็นวันที่เธอจะได้โค้งเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ ไม่มีทาง
ทุกคนตะโกนเมื่อเกิดความกลัวต่อความมืดมิด
ฉันจะไม่ยอมตาย
เธอไม่มีทางเลือก
ทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน
ความตายมาถึงทุกคน มีเพียงคำถามเดียวที่ถามได้ คือเมื่อไรเราถึงจะตาย และตอนนี้เธอรู้แล้ว
ฉันจะหนี ฉันจะซ่อนตัว อย่าตามมา อย่าตามมา
เธอหนีความตายไม่พ้นหรอก
ขอ ขอเวลาให้ฉันอีกหน่อย ให้ฉันมีเวลาอีกสักนิดหนึ่ง เออ ฉัน ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะตายยังไง ฉัน ฉันต้องการเวลาซ้อม
ไม่เคยมีใครต้องซ้อม การตายเป็นเรื่องธรรมดา เรียบง่าย ไปเถอะ สายแล้ว
ไม่ ไม่
มีคนกำลังจะพาหนูเบิ้มนักเต้นรำไปที่ไหนสักแห่ง แต่เขาไม่ยอมไป เขารู้ว่าไม่อาจหยุดยั้งการจากลาได้ แต่ไม่ยอมเข้าใจมัน เด็กๆรากแก้วเรนเจอร์จงจำไว้ บางครั้งเราไม่อาจหยุดยั้งการจากลาได้ แต่เราสามารถเข้าใจมันได้ ตื่นเต้นจังเลย ติดตามตอนต่อไปกันนะครับ
ในขณะที่หนูหลิงกำลังเศร้านะคะ อยู่ๆหนูเบิ้มก็โผล่มา แต่ตอนที่เขาโผล่ออกมาเนี่ยเหมือนเขากำลังหนีอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามหนูเบิ้มกันค่ะ ว่าเขาหนีอะไรนะคะ ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ และช่วงนี้นะคะเรามาคุยกับน้องหนูรากแก้วเรนเจอร์ วันนี้เราอยู่กับหนูเบิ้มนักเต้นรำ
ไม่ อย่าเข้ามา ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันยังไม่อยากตาย
อะไรคะหนูเบิ้มเป็นอะไร
ไม่ไม่ ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ พี่พลอยช่วยผมด้วย มันมาแล้ว
หนูเบิ้มพี่ไม่เห็นใครเลยแต่ว่าหนูเบิ้มอยากจะทำอะไรอะคะตอนเนี้ย
นั่นไง ก็ ยังอยากกินของอร่อยๆอีกเยอะๆเลย และอยากเต้นรำ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต ความตายมันมาเร็วไป ผมเตรียมตัวไม่ทันเลย
หนูเบิ้มเป็นอะไรอะคะ พักก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครเลย หนูเบิ้มไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้หนูเบิ้มไปพักกันก่อนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆเยาวชนรากแก้วเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียสิ่งที่รักว่าเขามีวิธีการจัดการยังไงนะคะ และช่วงนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับน้องๆเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์นะคะ วันนี้มาเป็นแพ็คคู่พี่น้องเลยค่ะ น้องปูนกับน้องปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการสูญเสียนิทานของเรากำลังเศร้าเลยทีเดียวนะคะ ถามทั้งสองคนเลย เคยสูญเสียของรักอะไรไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยใช่ไหมสุนัขแมวป่วยหรือตายยังไม่เคย
ใช่ ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่
อันนี้ถามปุณดีกว่าถามว่าถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่าพรุ่งนี้โลกจะระเบิดไปแล้ว วันนี้เหลือเวลาอีกแค่ ห้าชั่วโมงสุดท้าย เราอยากจะทำอะไรบ้าง
เล่นเกมครับ
<laughs> เล่นเกม เราอยากจะแบบวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่อยากจะไปอยู่กับเขาไหม
อยากครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเราจะคิดถึงเขา
เราจะคิดถึงเขา เราไม่แน่ใจว่าพอโลกแตกแล้ว เราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่านะคะ แล้วปันนะคะ ถ้าอีกห้าชั่วโมงโลกแตกแล้ว อยากทำอะไรบ้าง
อยากอยากจะไปวิ่งไปก่อนคุณพ่อคุณแม่และบอกว่า เรามาเจอกันใหม่ก็ได้บนสวรรค์
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเวลากับคนที่เรารักแล้วเราควรทำดีต่อกันมากๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณปูนกับปันนะคะ ที่มาแสดงความคิดเห็นกับเรานะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ และสำหรับช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะดีๆจากท่านเจ้าคุณปิยะโสพลกันค่ะ
มีคำถามที่ ทุกคนต้องฟัง นั่นคือเมื่อพลัดพรากจากคนที่เรารัก จะต้องทำใจอย่างไร มีโยมท่านหนึ่งแต่งงานกันมา ห้าสิบปี สามีตายไม่มีลูกด้วยกันหรอกสามีตาย เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ เขาจะอยู่คนเดียวได้อย่างไรเพราะว่าสามีทิ้งเขาไปแล้ว อาตมาภาพก็บอกว่า อยู่ก็ได้ตายก็ดีบริกรรมไว้นะคุณโยมอยู่ก็ได้ตายก็ดีมีทุกอย่างแล้ว โชคดีที่มีตายโชคร้ายที่มีเกิด ร่างกายที่ หยาบเนี่ย มันเป็นคุกขังจิต คนที่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาได้โลกที่เป็นทิพย์และมีแต่จิตวิญญาณเดินทางไปไหนก็ได้สะดวกดี โยมอาลัยอาวรณ์ ในจิตวิญญาณหรืออาลัยอาวรณ์ในร่างที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มไปด้วยรังของโรค เขาก็ตอบว่า เขาอะไรในจิตวิญญาณถ้างั้นโยมก็สบายใจแล้ว เพราะว่า สามีของโยมก็ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ตายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่เคียงข้างโยมนี่แหละ อย่าคิดว่าเขาตายสิ ร่างกายต่างหากที่ มันทนสภาพไม่ได้มันก็ต้อง สละ จิตที่อยู่ในร่างที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ยเหมือนคุก เหมือนคุกขังจิตนะ ออกจากร่างได้เมื่อไหร่เหมือนกับนักโทษออกจากคุกเลยล่ะ โอ้โยมบอกว่าโยมเบาใจสบายใจมีความสุขมากเลยที่ท่านพูดอย่างเนี้ย โยม นี่แหละเขาเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่แล้วขอให้ชื่นชม คุยกันได้ทุกเมื่อทุกเวลา ขอเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายการรากแก้วเรนเจอร์ในตอนนี้นะคะ หนูหริ่งและหนูเบิ้มเจอเหตุการณ์แปลกๆ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะคะ และตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ น้องๆสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง true for you ช่อง ยี่สิบสี่ หรือว่า search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์ สามารถติดตามชมได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมสนุกๆ มากมายเลยละค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พี่พลอยและทีมงานต้องลาไปแล้ว พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ